หล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิพุทธสุวรรณภูมิ เป็นพระพุทธรูป ปาง พระมหาจักรพรรดิหรือที่เรียกว่าพระพุทธรูปทรงเครื่อง เป็นพระพุทธรูปปางที่พระพุทธเจ้า เป็นพระมหาจักรพรรดิ เป็นพระพุทธรูปที่งดงาม มีขนาดหน้าตักแปดสิบนิ้ว นั่นนะมีรูปปรากฏอยู่นั่นเนี่ย สอง อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา หรือท้าวเวสสุวรรณมหาราช ขนาดความสูงหกเมตรนะ ขณะนี้ ผู้แทน ท่านผู้ร่วมพิธีได้ จุดเทียนมหามงคลเครื่องบูชาณมณฑลพิธีแล้ว โดยผู้ประกอบพิธีก็คือ ท่านพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธาน พราหมณ์หลวงสำนักพระราชวัง อัญเชิญเทวดาลงมาแต่ว่า ไม่ได้ถวายปัจจัยท่านเทวดาก็เลยไม่รู้จะสร้างพระยังไง เพราะฉะนั้นใครที่ทำบุญให้เทวดาเดี๋ยวเทวดาจะจะคุ้มครองรักษาแล้วก็ให้ลาภนะฮะ ทาสิริโรจนากร ดรพัสกุลโสพลอนันตกิจ พลอากาศเอกขอประทานโทษพลเอกวิสุทธิ์นาเงิน พลเอก
พุทธพุทธท้าวเวสสุวรรณโน อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ วันนี้หล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ เวสสะพุทธท้าวเวสสุวรรณโนอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสะพุทธท้าวเวสสุวรรณโน ทายะ เวสสะพุทธ ท้าวเวสสุวรรณโน อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ